สวัสดีจ้า เว้าเรื่องหน้านี่หน้าบานบานว่าซั้น แต่ว่าคนนี้เพิ่นเป็นคนหุ่นดี เพิ่น โตเพิ่นนี่ผู้หญิงร้อยหกสิบห้ามันก็ถือว่าสูงเดะ อืม ผิวเพิ่นก็สิผิวออกธรรมดานี่แหละบ่ขาวบ่ดำ หน้าเพิ่นก็คือหน้าเดิม ดั้งบ่ได้เฮ็ด คิ้วก็บ่ได้เฮ็ดแหมบ่ได้เฮ็ดก็คือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดแบบไปสักไปหยังจั่งซี้นะ คันคือแบบว่าคันยามแต่งก็คือเขียนเอา ก็มั่วมั่วไปเนาะ เพราะว่าก็อยู่บ้านนอกธรรมดา เฮ็ดงานนี่ก็มีอาชีพที่ว่าเฮ็ดสวนยาง ไปกรีดยางธรรมดานี่แหละ กลางวันก็ว่าง ยามมื้อแลงก็ไป ไปเฮ็ดหากรีดยางตามวิถีชาวสวนยางล่ะ บัดนี้เพิ่นก็อายุก็อายุหลายมีแต่ผู้บ่าวล่ะ มีผู้บ่าวแล้วผู้บ่าวก็แบบว่ามักแล้วก็เซาแล้วก็หนีก็แต่ว่าก็บ่เคยแต่งงานนั่นเถาะ เพิ่นก็เอ้าเห็นผู้นั้นผู้นี้มีฝอก็อยากได้ฝอนำเขา ก็เลยว่าเออสมัครทางออนไลน์ก่อนหน้านั้นหมู่เพิ่นก็ได้ไปแล้วเดะผู้หนึ่งไทบ้านเดียวกันแล้วเขาก็ได้ เจ้าของก็เลยแบบอยากได้ซึ่งคนนั้นได้น่ะเพิ่นก็เป็นสาวประเภทสองอืมเจ้าของก็อยากได้เจ้าของก็เลยก็จนว่ามาพ้อพวกผู้บ่าวเจ้าของล่ะผู้สิมาเว้าให้เราฟังนี่ล่ะอืมเพิ่นเฮ็ดงานนั่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในเหมืองแหม เพิ่นสิเป็นประเภทว่า เดือนหนึ่งอะคือเขาสิทำสามอาทิตย์หยุดหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่แบบว่าใจสองเดือนก็สิหยุดได้สองอาทิตย์จั่งซี้แหมแต่ว่าแต่ว่าในตารางตอนนั้นมันต้องมีก็คือสูงสุดก็คือสามเดือนแหมบ่รวมกับลาพักร้อนเดะแบบ แต่ว่าก็ต้องบอกกันว่า คือแบบว่าในทีมเขาน่ะก็ต้องบอกกันในบอกในบริษัทว่า ฉันจะหยุดมื้อนี้มื้อนี้ต้องลงกันไว้ต้องมีคนทำแทนตลอดเพราะว่ามันเป็นงานเหมืองแหม มันบ่คืองานบริษัทเนาะแล้วก็เวลาเขาไปทำงานจั่งซี้เพิ่นบอกว่าก็สิพอเข้าไปในหั้นน่ะก็แทบมันสิบ่มีสัญญาณเดะแบบส่วนมากเขาก็จะบ่เล่นมือถือกัน สัญญาณซึ่งมันอ่อนจั่งซี้นะ เขาก็เลยบ่ค่อยเล่นกันบัดนี้พอมารู้จักกันกับน้องนี่ล่ะก็คุยกันรู้จักกัน เพิ่นบอกว่าคุยกันอยู่ประมาณโอ้ยายเกือบปีฝอเพิ่นก็เลยมาหา ตอนเพิ่นมาหาก็คือที่ข้อยเว้าเนี่ยสภาพนี่ก็คือเห็นแบบหน้าเดิมๆนี่แหละก็โอเคเพิ่นก็มักกัน เพิ่นก็ เพิ่นก็เบิ่งดูแลอยู่แหละ ก็ดูแลแหละเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาผู้ชายน่ะก็บ่เคยแต่งงานเดะ ก็หลังจากนั้นก็คือแบบว่า เขาก็มา ปีหนึ่งก็มาสองเทื่อมั่งมาเทื่อหนึ่งมั่งมาหากันตั้ง มาหากันตั้งสี่ห้าเทื่อพู้นเดะบัดนี้ เจ้าของนี่ก็เลยเขาก็เลยเห็นแบบว่าเวลาคุยกันเขาก็เห็นความเป็นอยู่ของผู้หญิงว่าอยู่จั่งใดเนาะ เขาก็เลยบอกว่าฉันสงสารเธอฉันน่ะบ่อยากให้เฮ็ดเธอเฮ็ดงานแบบว่า ตื่นเข้าไปเข้าไปกรีดยางเข้าไปหยังจั่งซี้นะเพราะว่าเวลายามที่ว่า เขาที่เขาไปเฮ็ดงาน เขาโทรหากันเขาก็เห็นวิถีชีวิตผู้สาวเนาะก็เลยเหลือโตนผู้สาว ก็เลยว่า เธอไปเฮ็ดงานอันอื่นได้บ่เออ อ่าเธออยากเฮ็ดอิหยังที่ว่ามันจะเลี้ยงดูเธอได้จั่งซี้นะ เจ้าของนี่ก็เลยว่า อยากไปเรียนแบบว่าเสริมสวยแหมไปเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดผมเฮ็ดเล็บ อ่าต่อขนตาอิหยังซี้แล้วอยากไปเฮ็ดจั่งซี้อ่าผู้ชายก็เลยว่าฝอก็เลยว่าเอาโอเคฉันจะส่งเธอ พอไปส่งเนี่ยก็ ไปเรียนอยู่ในเมืองก็ไปอยู่ไปอยู่หอพักบอกพ่อแม่แล้วไปเรียน บัดนี้มันก็ไปเจอสังคมหลากหลายเป็นสังคมที่แบบว่า พอเราไปเรียนเสริมสวยเนาะบางทีเราก็จะเป็นหุ่นนำเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตอนแรกอะ ที่แรกอะคิ้วตอนไปเรียนนี่คิ้วอะแบบว่าเจ้าของก็ไปเฮ็ดคิ้วเดะ ซึ่งพอตอนคุยกันกับแบบว่า ฝรั่งฝรั่งเพิ่นก็บอกว่า ฝรั่งก็ ถามฝรั่งว่าสวยบ่งามบ่เพราะว่าตอนตอนคุยกล้องมันจังหวะช่วงที่ว่าเขา เขาได้พักพอดีเขาก็เห็น เจ้าของก็ว่า เขาก็แบบอืมว่า จริงๆอะฉันบ่อยากให้เธอเฮ็ดเพราะว่าฉันมักหน้าเดิมของเธอแหมเออฉันมักที่แบบว่าเธอเป็นเธอน่ะฉันบ่อยากให้เธอปรุงแต่งอิหยังหลาย บัดนี้นางก็ว่าก็นางเป็นช่างนางก็อยากงามเฮ็ดให้แต่ลูกค้าจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ เอออันนี้ก็เลยว่าเออก็เลยแล้วไป บัดนี้หมู่เจ้าเลยบ่ พอมาเริ่มมาแม่นบ่ พอเรียน พอเรียนจบแล้วนางก็ยังบ่ได้มาเปิดร้านเพราะว่าโตฝรั่งน่ะบอกว่าฉันอยากให้เธอมีประสบการณ์ก่อนอย่าฟ้าวมาเปิดร้านอยากให้เป็นลูกน้องเขาซึ่ง น้องเจ้าของเรื่องนี่เพิ่นก็ยินดีเดะ เพราะว่าก็อยากหาประสบการณ์ก่อนเพราะว่าก็ยังบ่ได้แม่นเจ้าของแหม เออ เฮ็ดคิ้วเพิ่นก็เฮ็ดเนาะก็เฮ็ดผมเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ลูกค้าเพราะว่า เพิ่นน่ะอยู่ในตัวตำบลแหมก็เลยว่าเอ้าเรียนคิ้วเรียนเฮ็ดผมเรียนทำเล็บต่อเล็บก็เฮ็ด เฮ็ดอยู่ในร้านก็แบบเป็นลูกน้องเขาแล้วก็ได้เงินเดือนนำแล้วก็อ่าผู้ชายเขาก็ดูแลก็โอเค ก็ รายได้มันก็ยังว่าพอพอมันคือมันเหลือเลยแหละ บัดนี้พอต่อมา ตัวผู้ชายน่ะ เขาก็เลยมีแพลนว่าจะมาหาเจ้าของเลยบัดนี้ เขาก็เลยแบบว่า สะสมเอาที่ว่าวันหยุดยาวเพื่อจะมาหาผู้สาวว่าจะมาอยู่นำผู้สาวสองเดือนก็เลยว่าสะสม แต่ว่าเขานี่ เขามีความเชื่อใจกันก็คือผู้ชายเขาเขาเฮ็ดแต่งานอยู่แล้วเขาบ่มีหยังอยู่แล้วแล้วก็ตัวผู้หญิงก็บ่มีผู้บ่าวเดะเรื่องนี้ อ่าตามที่น้องเว้าน้องก็ว่าบ่ได้มีไผ แต่ว่ามันมาเปลี่ยนตรงนี้ พอไปเฮ็ดน่ะอยู่นำความสวยความงามหลาย ผิวก็เริ่มแบบว่าไปไปกินแนวให้มันขาวไปเริ่มไปฉีดหน้านี่บัดนี้ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดดั้ง เฮ็ดดั้งแล้วบ่พอไปเฮ็ดคาง ไปเฮ็ดปากกระจับไปเฮ็ดคาง คิ้วนี่ก็แบบว่าเฮ็ดสายฝอเลยเดะอืม พอฮอดมื้อมา ผู้บ่าวนี่จะมา บัดนี้เจ้าของก็รู้อยู่แล้วว่ากำหนดผู้บ่าวนี่จะออกจากแบบออกจากจากในเมืองอะที่ขึ้นมาอันนั้นมื้อใดมื้อใดก็รู้แล้ว พอเปิดคุยกันกล้องมื้อแรกอะกะว่าสิเซอร์ไพรส์เขาเลยว่าเจ้าของนี่งามขึ้น เปิดกล้องออกมาวิดีโอคอลกัน พอเห็นหน้าผู้สาวแบบฝรั่งนี่แบบ เป็นเป็นหน้าแบบว่าเฮ็ดตาโตๆแหมแบบ ตกใจ แล้วก็แบบว่าเฮ้ยแบบแบบเป็นแบบงงๆอะ เป็นแบบงงๆ เจ้าของก็เลยว่า เซอร์ไพรส์ซี้นะแล้วก็เว้าว่าเออฉันนี่ไปเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่มา ซึ่งแบบว่า ฝรั่งแบบว่าบ่พอใจหน้าบูดหน้างอเลยเดะเพิ่นก็แบบว่า เขาก็เลยถามว่าที่ฉันให้เธอไปหลายๆเธอเอาไปเฮ็ดอันนี้ติ ที่ให้เงินเธอไปหลายๆเธอไปเฮ็ดอันนี้แม่นบ่ นางก็แบบว่าจากที่ว่า เขาสิเซอร์ไพรส์เป็นเจ้าของถูกเซอร์ไพรส์กลับเจ้าของก็ตอบว่า ความที่ที่ เจ้าของงามเดะเพราะว่าทุกคนน่ะก็ว่าเจ้าของงามข้อยเห็นข้อยก็ว่างามนางงามอยู่เฮ็ดแล้ว มันมันพอดีแหมหน้าหนึ่งปากหยังงามงามข้อยก็ว่างาม เขาเลยบอกว่าเขาน่ะบ่มักจั่งซี้ เขาบ่มักแบบนี้ เขาบอกว่าเขามักที่ว่าที่เห็นน้องทีแรกอะตอนแรกเฮ็ดแต่คิ้วเขาก็ยังโอเคบัดมาเปลี่ยนนี่เบิดเขาว่า โตนางน่ะก็เลยว่า นางก็ยังเป็นคนเก่า มันต่างกันหม้องใด มันก็ยังเป็นคนเก่ายังเป็นผู้เก่าจิตใจฉันอิหยังฉันมันยังเป็นคนเก่าเป็นหยังเธอจั่งมา มาจั่งซี้นะแบบว่าผู้บ่าวนี่ก็บ่พอใจแบบสูนแบบผิดกันแหม ผู้บ่าวก็เลยบอกว่าฉันบ่ต้องการคนที่ว่าถ้าฉันมักคนที่ว่าหน้าตาแบบว่า คือฝรั่งฉันก็เอาฝรั่งแล้วฉันบ่ได้มัก ฉันบ่ได้มักจั่งซั้นฉันมักหน้าเอเชียซึ่งดั้งเพิ่นก็แหลมปิดแต่ว่างามเดะอือ ซึ่งเขาบ่เอา บาดนี้ เจ้าของก็สูนบ่เพราะว่าเจ้าของก็ว่าเรื่องแค่นี้มันบ่น่าจะเป็นประเด็นก็ปิดกล้องบ่คุยเออเขาก็แบบว่า ก็บ่คุยกันเลยเดะเขาก็บ่คุยแต่ว่าทุกอย่างมันบุ๊กไว้เบิดแล้วเดะ พอฮอดมื้อเขามาเจ้าของก็ท่าเบิ่งเพราะว่ามันอีกบ่จักมื้อเขาก็มาเขาก็บ่เขาก็บ่นั่นบ่นี่เลยบ่ส่งแต่ว่าบ่ได้บล็อกบ่ได้หยังบ่ส่งบ่ตอบบ่ อ่านบ่ on บ่หยังเลยเจ้าของก็เข้าไปจอบเบิ่งว่าเขา on นั่นบ่นี่เขาคุยกัน WhatsApp เนาะก็บ่ on บ่หยังอื้อ ก็จนว่าหมู่เจ้ารู้บ่ว่าจั่งใด ทุกมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้สามปีแล้ว เขาบ่เว้านำเลยบ่มีหยังกันแล้วก็ทุกมื้อนี้น้องก็ยัง on เว็บเดทอยู่แล้วก็บ่มีคนว่าสิมารักเจ้าของมาจริงใจกับเจ้าของจั่งซี้คือเก่าน้องก็เลยอยากมาเตือนว่า สันผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> บ่แม่นคิดผิดชีวิตเปลี่ยน สันผิดชีวิตเปลี่ยน อืม แล้วซุมื้อก็มีแต่คนขี้ตั๋วขี้ตั๋วแหมเฮ็ดงานมันก็ เปิดร้านเป็นหยังมันก็ได้มันก็เหมือนดอนโดนจะมีลูกค้าก็ได้ไปกรีดยางคือเก่าเพราะว่า มันก็แต่ว่าก็ ขายของขายหยังอยู่บ้านนำก็เลยว่าโอ๊ยบ่น่าไปเฮ็ดบ่น่าไปจั่งซี้เลยนะ เอาก็ฝากไว้เดี๋ยวนี้ข้อยสิลงไปกินอาหารแล้วจ้าก็ฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ฝากช่องไว้นี้ด้วยจ้าอันนี้ล่ะท่านว่า ก่อนสิเว้าก่อนสิไปนี่ก็คือต้องบอกเขาแน่เนาะบางเทื่อบางคนเขาบ่มักเนาะเขาบ่มักเขามักหน้าเพราะว่าเขาเห็นเฮาหน้านี้เขาก็มักหน้านี้เขาบ่ได้มักหน้าที่เฮาสันบางเทื่อเฮาคิดว่ามันสวยแต่สำหรับเขามันบ่สวยมันบ่ใช่ก็มีเอาจ้าก็ฝากกันไว้เด้อข้อยลงไปกินอาหารก่อนปู่เอิ้นแล้ว